อ่านะแกวันนี้มีอะไรครับมาดูแม่ค้า
หนูยังเลยไป
ไหน
เอาผัดผักมะเขือม่วงขนมปังมะละกอไข่ไก่
อ้าว
ไข่ไก่
ครบแล้วเหรอเนี่ย
เอาไหนโฟกัสทำอะไรให้พี่ชัตเตอร์ครับวันนี้ไหนไหน ไหนคะทำอะไรโอเคเอาไหนหั่น พี่ชัตเตอร์สั่งอะไร
ผัดผักมะเขือม่วงพริก เขียว มะละกอไข่
โอ้นี่
ไข่ไก่ไข่ไก่
ไข่ไก่นี่เป็นเมนูอะไรทำไม
ไข่ไก่ก็ได้
โอเคอ่าเอาไป
ฟังไหม
ไม่พี่ไม่เอาขนมปัง
โอเค
หนูจะเอาคนเดียว
อ่าเดี๋ยวไปเสิร์ฟเอ้าแม่ค้าทำเสิร์ฟก่อนสิลูก แม่ค้าทำเสิร์ฟพี่เตอร์ก่อนสิคะไหนไหนเอาทำไหนทำเมนูอะไร
หนูไม่เอาขนมปัง
อ้าวพี่เตอร์ไม่กินขนมปัง
หนูจะเอา
เอาเอาอะไรไปเสิร์ฟพี่เตอร์พี่เตอร์สั่งอะไรพริก
เขียว
ไหนไหนไหน
หนูบอกว่าพริกเขียวไม่ใช่พริกแดง
มีอะไรบ้าง อ่าเอาพริกเขียวให้พี่เตอร์หน่อยมีพริกเขียวในตะกร้าเร็ว
ว่าป้าไม่เอาไหม
อ่านั่นพริกเขียวให้พี่เตอร์นะให้สั่งเมนูแล้วพี่เตอร์สั่งเมนู
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ป้าปิดรอดีกว่า
อ้าว โอเคหั่นพริกเขียวหั่นพริกเขียว ไหนหั่นเสร็จหรือยังโอ้มันไม่เข้านะลูกนะ คมมีดอยู่ตรงไหนคมมีดไหนคมมีดนี่นี่ต้องหั่นฝั่งนี้ลงนะคะ อ่านั่นแหละโอเคอ่า ไปเลยลูกค้าเตอร์รออยู่ตอนนี้ ไหน อ้าวใส่จานเลยมีจานไหม
บีบใส่ก็ได้
อ้าวใส่ไปให้ลูกค้าเตอร์รออยู่ มีอะไรบ้างเมื่อกี้ สั่งอะไรบ้าง
ไข่ไก่
อ้าวสั่งไข่ไก่เอาไข่ไก่เร็ว
หนูหนูบอกว่าหนูไม่เอาขนมปัง
พีเตอร์ไม่เอาขนมปัง
แล้วก็ไม่เอาโดนัท
อ้าวพีเตอร์สั่งอะไร
ใส่ในจานนี่
อ้านั่นไงอ้าว
แล้วทำไมหนูบอกว่าไม่เอามะเขือม่วงใส่ในนี้อ่ะ
อ้าวใส่ในจานเร็ว
ฮะ
อ้าวไหนเสิร์ฟเสิร์ฟพริกเขียวหรือยัง ไหนมาเสิร์ฟยังโอ้
เอามาเฉดเดียว
ขอเอามะละกอด้วย
ไหนไหนไหน มีอะไรน่ากินบ้าง อืมพริกเขียวอ่ะไหนไหน โฟกัสเอาอะไร
เอาอันนี้
มะละกอมีไหมไข่พีเตอร์จะเอาไข่ไม่ใช่ขนมปังค่ะ
อ๋อ
เอาไข่เอาไข่
มีค่ะ นี่ค่ะ
อ่างั้นเอาให้พี่ชัตเตอร์สิคะ
ต๊อกต๊อก
แม่ค้าทำไมไม่ทำตามออเดอร์เนี่ย อ่ะเอาไปให้เลย
เอาทั้งเปียกเลยค่ะ
โอเค เป็นที่พีเตอร์กินทั้งเปลือก
มะละกอ
มะละกอไม่มี
ไม่มีอะไรครับ นี่คืออะไรครับ
อันนั้นมะม่วง
เอาเอา ขอเอามะม่วงครับ
สั่งแม่ค้าเลย
อันนี้เขาเรียกว่าส้มตำพริกเขียวไข่เค็ม
อันนี้เมนูอะไรนะ
พี่ไม่ได้เอาไข่เค็ม
ส้มตำอะไรนะ พริกเขียวไข่เค็ม
ไม่ใช่พริกเขียวไข่ไข่ไก่มะเขือม่วง มะละกอ
อ่าแม่ค้าเร็ว อ่าแม่ค้าทำมาเลย
อันนี้ของป๊าป๊าอ้าว
โอเค โทรไปไหนโฟกัสโทรไปไหน โฟกัสโทรไปไหนคะ
โทรไปหาออเดอร์
อ่าเก็บตังค์ อ่า
ไม่ใช่
อ่าจ่ายตังค์เป็นอะไร
พี่จ่ายตังค์แล้วพี่ก็ใส่ในนี้นะ
โอเค ไหนพีเตอร์จ่ายเป็นอะไร
บิบบี้
อ่าโฟกัสรับตังค์ไปทีคะ
ไม่ น้องน้องรับตังค์สมมติอะน้องรับตังค์ไปแล้วเนาะ
อ้าวไป
ยังไม่ได้รับ
วันนี้ครัวครัวชัตเตอร์อ้าวไปเก็บเก็บของเก็บของ
ทำไมน้องไม่มานั่ง
อ้าว ลูกค้ามานั่งเร็ว อ่าลูกค้ามานั่งเร็ว ไหนวันนี้ทำอะไรกินครับโอ้โหจัดใหญ่เลย จัดใหญ่เลยจัดใหญ่เลยไหนก็ดูครัวหน่อยโอ้โหมีอะไรบ้างครับเนี่ย อันนี้คืออะไร
มีหลายอย่าง มีขนมปังไข่เค็มแล้วก็ มะเขือม่วงแล้วก็
โอ้
มะม่วงแล้วก็ขนมปัง แล้วก็ขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง
อ่าโฟกัสสั่งอะไร
ก็แล้วก็ไข่ไก่แล้วก็พริกเขียวแล้วก็โดโดนัทแล้วก็ขนมปัง แล้วก็ไข่เค็มแล้วก็ แล้วก็อะไร
ไหนครับ
นี่แหละ
ไหนครับ
เนี่ย
นี่อะไรครับ
มะเขือม่วงนี่คืออะไรครับ
แครอทไหนไม่ใช่ ไหนครับอันไหนชี้ไหม
นี่ครับ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า นะครับ ทั้งหมดนี้ผมจะมาทำแล้วก็พริกแดง แล้วก็พริกเขียวครับ
โอเค
นี่ครับ
โฟกัสสั่งอะไรเมนูอะไร
ไม่นอนขนมปัง
สั่งอะไรคะ
โดนัทเอ้ยผิดโดนัท
สั่งอะไรโดนัท เอาไหนโอ้พีเตอร์มาแล้วอ้าวพีเตอร์กำลังผลิตโดนัทให้ โดนัทต้องต้องหั่นนะ <laughs> หั่นหั่นพีเตอร์หั่นโดนัทแล้ว อ้าวเอาไปทอดเอาไปทอด เอาไปทอดแล้วเอาไปทอดแล้ว
เอาป๊าป๊ามันเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
แบตหมด
ฮะ
ทานหมด อ่าพีเตอร์เอาขนมปังไปอบแล้ว
รอสักสิบนาที
แม่ค้าทำอะไรเนี่ย
ติ๊ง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 
ไปแล้วไปแล้ว เอาลูกค้านั่งรอสิคะลูกค้านั่งรอลูกค้าจะไปไหนเนี่ย
มันมีที่เรียกของเล่นเลยอะตรงนี้
ลูกค้านั่งรอเลย โอ้ไหนไหนพีเตอร์ทำอะไรเนี่ย
เอาไป แช่ตู้เย็นด้วยมันร้อนอยู่
ลูกค้านั่งรอเลยค่ะอย่ามายุ่งกับ พ่อค้า อ่าพ่อค้าก็จะหั่นให้ไปนั่งรอกินเลย
เอาค่ะเอาไป
เอาอะไรอีกไหม
เอาไปนั่งรอเลย
อืมเอาอันนี้
เอาเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
แล้วก็ มะม่วง
เสร็จหรือยัง
ปกติเดี๋ยวก่อนทำไมพี่เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟ
ไหนเนี่ยพีเตอร์หั่นมันม่วงก่อนหั่นโอ้โห โอ้มีดคมมากเลยมีดคมมากเลย อืม ปุ๊บ เอาหั่นไม่ขาด อืม
อุ้ยเลย
มันม่วงหล่น มะเขือม่วงไม่ใช่มันม่วง นี่เขาเรียกมะเขือม่วง
เอาเอาล้างก่อน
โอเค ไปพีเตอร์ล้างแล้ว หิวหรือยังนุ่น
หิวแล้ว
ลูก ลูกค้าหิวแล้วลูกค้ามีดาบด้วย ลูกค้าหิว
แจ้งตำรวจ
อ้าวเร็ว
โอ้ แล้วใช่ไหมได้
เชฟรีบทำเลย ลูกค้าหิวแล้วไหนโอ้ได้ดูหน้าตาอาหารหน่อยเป็นยังไง อันนี้เมนูอะไร เอามาโชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยครับอันนี้เมนูอะไรครับ
เมนูขนมปัง แล้วก็โดนัทมะเขือม่วง
โอเคอ่าไปเสิร์ฟอ่า ไปลูกค้าไปนั่งเลยคะ
โอ้
อ่าลูกค้าไปนั่งลง
เจ็บ เจ็บแขนละป๊าป๊า
อ่าลูกค้านั่งโอ้อ่าลูกค้ากินหน่อยเร็ว อืมอร่อยไหม
ป๊าต่อไปเอาเมนูอะไรอีก
ดูลูกค้ากินโหอร่อยมาก โหลูกค้ากินอร่อยมาก ไหนไหนไหน โอ้ย จ่ายตังค์จ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายก็ได้ฟรี
อ้าวฟรีโอ้พ่อค้าใจดีให้กินฟรี แล้วเปิดครัวอีกแล้วครับผม
เปิดครัว
อ้าวไหน อ้าววันนี้วันนี้มีเมนูอะไรครับ มีเมนูอะไร
ไม่โอ๊ยมีผัวใช้เท้าหยิบให้หน่อยครับ แป๊บนึงผมขอล้างใช้เท้าก่อนครับ
โอเคอ่าไปเจอล้าง ล้างแล้วไปเชฟล้าง เชฟล้างผักเชฟล้างผัก เชฟล้างผัก
มะเขือม่วง
โอ้ตัดใหญ่เลยตัดใหญ่เลย โอ้มะเขือม่วงโอเค
น้ำตาล ด้วย ล้างกล้วย
โอ้ จานใบเล็กไปไหมเนี่ย
อะ
จานใบเล็กไปไหมเนี่ย อ้าวพ่อครัวมาเสิร์ฟเลยจ้ามาเสิร์ฟเลยจ้า
มาแล้วเต็มถาด
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยน่ากินมาก ไหนไหนโอ้ยอุดมไปด้วยผัก
จะกินไหมครับ
กินนู่นๆกินแล้วลูกค้ากินแล้วเห็นไหม ลูกค้ากิน
ลูกค้าเป็นหมา
ลูกค้ากินอร่อยมากเลยห้องเรียนอะไรนะครับ
ห้องเรียนโฟกัส
โอเคเอา เอาอาจารย์เตอร์สอนนักเรียนโฟกัส
นี่เลขอะไร
สอง
ไม่ใช่เลขหนึ่งนี่
หนึ่ง
ไม่ใช่สอง
สอง
นี่ นี่
สาม
สี่ เลขหนึ่งนี้จะมีตัวเดียว อ่ะ สี่นี่
สี่
อ้าวพา พานักเรียนอ่านก่อนดีครับอาจารย์ครับ
อ่านเลยครับ
พานักเรียนอ่านพานักเรียนนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ก่อน
เลขหนึ่งสองสาม
นับทีละตัว
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
อ้าวให้ให้นักเรียนนับด้วยสิไม่ใช่นับไปคนเดียว
นักเรียนนับ พูดตามคุณครูหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
มีตัวอะไร หนึ่งนี่
หนึ่ง
ไม่ใช่สอง
สอง
นี่
สาม
สาม
นี่
สี่
นี่
หก
ไม่ใช่ห้า เร็ว
ห้า
หก
หก
แล้วก็
ไหน
เจ็ด
นี่ แปด
เก้ แปด
นี่
เก้า
นี่ นี่
โอ้ยพี่จะ
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนูจะเอาอย่างไร
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็
ยี่สิบสอง
ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบ สาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
สี่ ยี่สิบห้า
โอเคเก่ง
เก่งมาก
โอเคพอแล้วครับ
โอเคอ่า
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบสองอันนี้คือเราติดไว้ครับสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
สี่
สี่สิบสามสี่สิบ
สี่สี่สิบ
สิบสี่สี่สิบสี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบหก เร็ว
คุณกินนะ
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบใช่ไหม
สี่เก้า
ครับ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่นักเรียนนั่ง นักเรียนนั่ง
<laughs>
ห้าสิบห้าห้าสิบหกคุณครูจะดูนะ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบ ถ้าบอกไม่ใช่บอกนะครับ
อืม
หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม
อ่ะนักเรียน นักเรียนโฟกัส
หกสิบสี่ หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ
โอเค